สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 10 มกราคม 2565 นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะ ก็เรามาดูกราฟง่ายๆนะ แบบง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็มาเริ่มต้นกันที่เซตก่อนเลยนะ เซตก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ แต่ว่ามีการย่อตัวลงมานะ ขึ้นไปแตะที่ 1,678 แล้วกันนะขึ้นไปแตะ 1,678 แล้วก็มีย่อลงมาเป็น 2 แดงนะ 2 แดงแบบนี้หมายความว่ามันก็มีโอกาสย่อลงมาต่อนะ แต่ว่าถ้าดูเป็น time frame ย่อยเนี่ย คือแนวรับสำคัญเนี่ยที่จะแบ่งว่าเฮ้ยย่อจบยังหรือว่ายังไม่จบเนี่ยอยู่ที่นี่แหละแนว 1,650 นะ 1,650 ถ้าหลุด 1,650 ก็ 1,640 1,613 นะ เป็นแนวรับถัดไปนะครับ ก็ยังใจชื้นได้อยู่เพราะมันก็ยังอยู่เหนือ EMA นะ ใน time frame day นะ อาจจะมีย่อเพื่อจะไปต่อไง ย่อเพื่อจะไปต่อมันก็ต้องนะ อย่าย่อแรงแล้วกัน <laughs> นะโอเค เรามาดูหุ้นรายตัวกันดีกว่า ตัวแรกนะ ตัวนี้ PTTEP นะ น้ำมันโลกขึ้นมานี่ก็พวกก็ขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อยนะ ก็สวยดีนะ ทรงกราฟสวยดีมาก อ่ะ ปืด ย่อลงมา เด้ง แบบนี้มีโอกาส มีโอกาสนะ ก็คนที่มีของเลื่อน stop loss มาวางไว้ตรงนี้ละ 118 บาท แนวต้านอยู่ที่ 125 นะ ถ้าผ่าน 125 ไปได้ก็ 136 สำหรับตัว PTTEP นะ ตัวถัดไป PTT กลับตัวขึ้นมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นละ ยืนเหนือจุด 38 บาทได้ก็มีโอกาสไปทดสอบที่ 40 บาท 41 บาทได้นี่ บริเวณ 40 บาทนี่มีคนติดเยอะพอสมควรนะ แล้วก็ 41 บาทนะ แต่ว่าก็ถามว่ามีแก็บไหม มีแก็บนะ มีแก็บนะสำหรับตัว PTT นะ คนที่มีของตอนนี้ก็วาง stop loss ไว้ที่ 38 บาทนะ แนวต้านอยู่ที่ 41 ตัวถัดไป IVL ตัวนี้ก็สวยสดงดงามนะ ขึ้นมาเรื่อย HA ยังเป็นสีเขียวแบบนี้ก็ถือสบายๆนะ คนที่มีของตอนนี้เลื่อน stop loss มาวางไว้ที่ 44 บาทนะ แนวต้าน ตอนนี้ก็คือมาชนแล้วล่ะ ชนแนวต้านตรงนี้นะ บริเวณ 46 บาท 25 สตางค์เนี่ย ถ้า ผ่านได้นะ ผ่านได้ก็ ไปต่อที่ 50 บาทนะสำหรับตัว IVL เดี๋ยวดูก่อนนะ ตอนนี้ ขึ้นไปทดสอบแล้วมันย่อลงมาย่อแรงด้วยนะ ขึ้นไปทดสอบแล้วย่อลงมาแล้วก็กลับมาตรงนี้นะ ก็ลุ้นนะสำหรับตัว IVL ถ้ายืนเหนือ 46 บาท 25 สตางค์ได้ก็ จะสวยนะ สวยงามนะ แต่ตอนนี้ก็สวยนั่นแหละ นะ ใช้ได้ใช้ได้ ตัวถัดไป BANPU ขอกลับขึ้นมา แตะ EMA แล้วตัวนี้น่าสนใจนะ ตอนนี้น่าสนใจนะ ถ้า วันจันทร์นะ มีทำไฮสูง กว่า 11.5 นะ 11.5 ก็จะเป็นเขียวที่ 4 นะ เป็นเขียวที่ 4 นะ ก็นะ ถ้ายังเขียวเนี่ยก็น่าสนใจนะ แนวรับอยู่ที่ 10 บาท 50 สตางค์นะสำหรับตัวBANPU แนวต้าน 11 บาท 80 13 บาทตามลำดับนะ อันนี้ก็ ถ้าใครชอบเทรดแบบ sideway อะไรเงี้ยก็มี gap อยู่นะ แต่ว่าอย่าลืมวาง stop loss นะ อย่าลืมวาง stop loss ว่าเนี่ยเขาวางไว้เป๊ะเลยอะ ห่างกันแบบแค่เท่าๆกันเลยอะเนาะ market maker โคตรเทพนะ ถัดไป BBL ตัวนี้ก็แนวโน้มขาขึ้นนะ แนวโน้มขาขึ้น คนที่มีของ stop loss อยู่ที่ 120 บาทนะ แนวต้านถัดไป 129 บาท 50 สตางค์แล้วก็ 134 บาท 50 สตางค์นะ HA ยังเป็นสีเขียวอยู่ก็ยังดูดีนะ ก็ยังดูดีนะ ใช้ได้สวยดีนะ ถามว่ามีโอกาสผ่าน ได้ไหมก็ ก็จุดนี้ก็เป็นแนวต้านแข็งๆนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า 129 บาท 129 บาท 50 สตางค์อะไรเงี้ย 129 บาท 130 บาท แถวๆเนี้ยแนวต้านค่อนข้างแข็งนะสำหรับตัว BBL นะ ถ้าคุณ ซื้อมาตั้งแต่ 111 บาท หรือ 120 บาทเนี่ย ก็เฝ้าระวังนะ แนว 129 บาท 130 บาทนะ เพราะว่ามีคนติด <laughs> รออยู่ มาขึ้นมาสักทีอะไรเงี้ย นะครับ โอเค ตัวถัดไปตัวนี้XPG ตัวนี้ น่าสนใจนะ น่าสนใจนะ เพราะว่าขึ้นมานานแล้วก็ไซด์เวย์ปื๊ดมานาน ตอนนี้เป็นเขียวแรก ถ้าสองเขียวต้องทำ3 บาท 30 สตางค์ สองเขียวนี้ต้อง3 บาท 30 สตางค์ นะ ถ้า3 บาท 30 สตางค์ โอ gap ก็เหลือเยอะนะ gap เหลือเยอะนะ คนที่มีของตอนนี้ วาง stop loss ไว้ที่2บาท78นะ2บาท78ถามว่าถ้า3บาท30 3 บาท 30แบบ play safe เว้ย3 บาท 3 บาท 22 3 บาท 24ก็ใส่ได้แล้วเนี่ยปึ๊บ โอ้ ตรงนี้ก็มี gap นะ ก็มี gap พอสมควรนะสำหรับตัว XPG นะต้อง2เขียวนะ2เขียวก็สวยดีนะ ใช้ได้เลยแหละตัวนี้นะ นะ ถัดไป AOT แนวโน้มขาลงนะก็อย่าพึ่งครับพอไปเทรดเขานะ stop loss ก็หลุดทุกอย่างหมดละ <laughs> โอ้ยนี่แต่ว่า นะ เอาใหม่อันนี้ถ้าแบบ58 บาท 50 สตางค์นี้ลึกไปนะวาง stop loss ไว้ที่60 บาท 25 สตางค์ สำหรับคนที่มีของนะสำหรับคนที่ ไปไล่ซื้อเขาตั้งแต่59 บาท59 บาทนี่ก็วาง stop loss ไว้ที่60 บาท 25 สตางค์แนวต้านอยู่ที่62 บาท 50 สตางค์นะ แนวนี้ก็ผ่านยากเหมือนกันเนี่ยคนเพียบเลยเนี่ยคนติดเพียบเลย นะแนว EMA ด้วยนะ สำหรับ AOT นะ ถ้าไม่มีของก็ รอไปก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปนะมาดูตัวนี้ดีกว่า ถ้ายังไม่มีของมาดูตัวนี้ ตัวนี้นี่สวยนะเห็นไหมถ้าเราซื้อเนี่ยอยู่เหนือ EMA เนี่ยโอ้ มันบั้งไฟชัดๆเนี่ยบั้งไฟชัดๆเลยเนี่ยนะ อยู่เหนือนี่ก็ถือไว้ใช่ปะนะครับตอนนี้คนที่มีของ เลื่อน stop loss ไว้เลย40 บาท เลื่อน stop loss ไว้ที่40 บาท นะแนวต้าน46 บาท 75 สตางค์55 บาท 50 สตางค์นะสำหรับ BLA อันนี้ก็สวยนะสวย บังไฟบังไฟ เดี๋ยวลองวัด แนวดิ ลองวัดแนวกันนะ เป้านี้แหละ นะ เป้านี้แหละ นี่แหละ 261.8 พอดี นะ ตัวนี้ระมัดระวังนะ แนว 46 บาท 75 สตางค์ BLA นะ ก็แนว Fibo ด้วยนะแนว Fibo ด้วย วาง stop loss ไป40 บาทนะถ้าคุณซื้อแถวแถว32 33เนี่ยเบรกตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหมเบรกปึ้งซื้อมาเนี่ยก็ กำไรใช้ได้อยู่นะ กำไรเยอะอยู่นะ ตอนนี้ถ้าใครซื้อก็กำไรเกือบ 30% แล้วอะเนาะถ้าเบรกตรงนี้นะครับ นี่เลย เฝ้าระวังนะ 46.75 ถัดไป TTB อ๋อ ตัวนี้โดนตบลงมานี่ โดนตบลงมา ได้3วันละ เนาะขึ้นไปชนบาท50นี้โดนตบลงมาเลยนะ ตอนนี้ แนวรับอยู่ที่1บาท40นะ1บาท40สตางค์นะอย่าเพิ่งเข้าไปรับเขานะ รอดู1บาท40 1บาท31เขาเปลี่ยนเป็น2เขียวเมื่อไหร่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะอันนี้เป็นแนวจับตาแล้วกันนะหรือว่าถ้าเขาทะลุบาท50ไปได้เนี่ยก็ตามได้นะบาท50นี้ก็ตามได้เพื่อไปนี่เลย แนวต้านถัดไปก็บาท70นะแต่ตอนนี้อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งรอดูบาท40บาท31นะ ถัดไป7UP จะเป็นเซเว่นอัพสมชื่อด้วย <laughs> นะว่าโอ้ช่วงนั้นตบมาแรงมากเลยนะตบมาจาก เนี่ยโอ้โคตรโหดอ่ะจาก3บาทเท่าไหร่เนี่ยจุดสูงสุดอ่ะ3บาท57อ่ะตบลงมาเหลือโอ้94สตางค์อ่ะตอนนั้นเขาตบลงมาโอ้โหดมากเลยนะ ใจดำอำมหิตมาก ตบลงมา 73% น่ะ กี่วันวะเนี่ย อ่ะวันที่ตบนะตึ้ง30ลงมาวันนี้ วันที่9 30ถึงวันที่9ประมาณนัก9วัน10วันอ่ะตบลงมาวันเดียวนี่บอกโอ้โห 73% นะ เจ้าที่แรงนะตัวนี้เจ้าที่แรงนะก็ ลองดูแล้วกันนะตัวนี้ กลับขึ้นมาละกลับขึ้นมาละ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่เลื่อนขึ้น stop loss ขึ้นเลื่อนขึ้นไปเลย ไว้ที่ บาท25สตางค์นะบาท25สตางค์ แนวต้านก็ตรงนี้แหละแนวบาท40เนี่ยแนว EMA เนี่ย นะถ้าผ่านไปได้ก็บาท49นะ แล้วที่แรงนะ จะเสี่ยง ก็สู้ๆนะตัวนี้นะ แต่ผมก็รอให้มัน นั่นก่อน ถามว่ามันจะเป็นแบบ low high higher low ก็เป็นได้นะปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้นะ ก็ ถ้าเป็น Play Safe ก็ให้มันขึ้นมายืน ให้ขึ้นมายืนเหนือ EMA 75 ก่อนแล้วกัน นะแต่ว่าใคร เป็น Big Ass อะรู้ว่าเสี่ยงขอลองก็เทรดได้นะเพราะถามว่า ไอ้ตัวนี้นี่ มัน ถ้าเขาเอาขึ้นเขาก็เอาขึ้นยาวนะ ถ้าเอาขึ้นเนี่ยเขาก็เอาขึ้นยาวแบบนี้นะ แต่ถ้าเขาเอาลงนี่ ก็ลงแบบใจหายเนาะแต่ว่า คือถ้ามันอยู่เหนือ EMA 75 เนี่ยมันจะ safe กว่าเห็นไหมมันขึ้นใช่ไหมมันขึ้นปื๊ดย่อลงมาเนี่ยมันก็มีจังหวะให้ออกขึ้นปื๊ดย่อลงมามีจังหวะให้ออกขึ้นปื๊ดเนี่ยย่อลงมานะเนี่ยมีจังหวะให้ออกตรงเนี้ย นะแต่ว่าตรงเนี้ยมันเด้งขึ้นมาเนี่ยคือ ยังเสี่ยงอยู่นะส่วนตัวผมมองว่ายังเสี่ยงอยู่นะก็รอให้เขายืนแบบ ยืนได้แบบนี้ก่อนเนี่ย ผมว่าคือถ้าเขามาแตะตรงนี้มันต้อง sideway ในช่วงนี้ก่อนเนี่ย sideway ช่วงนี้รอให้ indicator ขึ้นมา แล้วก็ค่อยปืดขึ้นไปแบบเนี้ยนะ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจการลงทุนของท่านนะ โอเคถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับ